สวัสดีตอนเย็นจากทางตุรกีนะคะทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงถือศีลอดเป็นช่วงรอมฎอนของคนอิสลามกันนะคะ วันนี้พิมพ์กับแฟนก็จะออกไปทานข้าวนอกบ้านตอนเย็นกันค่ะ จะไปทานข้าวถือออกศีลการข้าวออกศีลก็คือข้าวที่เขาทำมาเพื่อให้คนที่ในชุมชนนี้ออกมาทานกันได้ฟรีเลยนะคะ มีอาหารข้าวหวานครบ มีน้ำแจก มีขนมปังแจกนะคะ พิมพ์กับแฟนก็ถือโอกาสไปเป็นบางวันนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยทำอาหารฟรีด้วยนะคะ แล้วก็พิมพ์ก็พาทุกๆคนมาชมบรรยากาศในการทานอาหารถือศีลอดกันค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสุเหร่าที่เขาทำเป็นโรงทานกันแล้วนะคะ จริงๆมันมีทุกวันเลยเต็ม1เดือนเลยนะคะทุกคน แต่พิมพ์ก็มาเป็นบางครั้งนะคะ มาอาทิตย์ละครั้งบางทีก็เผื่อมาจับภาพสวยๆว่าเขากินยังไงอยู่ยังไงทำยังไงมาจับภาพให้เพื่อนๆดูกันนะคะ อันนี้คือพีเดที่พิมพ์ชอบมากมันเป็นขนมปังทาไข่โรยด้วยงาขาวนะคะ หอมมากเลย ตอนนี้พิมพ์กับแฟนแล้วก็เพื่อนมาเข้าแถวรอรับอาหารฟรีกันอยู่นะคะ ก็จะมีพนักงานวางโต๊ะให้เรียบร้อย เราก็จะไปรับอาหารกัน หลังจากรับอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปนั่งที่โต๊ะในที่ที่เขาจัดให้นะคะ อาหารวันนี้ก็มีประมาณ3อย่าง ขนมหวาน1อย่างนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากสิ้นเสียงสวดแล้วเราก็เริ่มรับประทานอาหารได้เลยค่ะทุกคน วันนี้แกงเหมือนคล้ายๆมัสมั่นนะคะ มันฝรั่งใส่ไก่ใส่แครอทนะคะ มีซุปถั่ว มีมักกะโรนี ขนมปังนี่มีแจกเสิร์ฟตลอดเลยนะคะ มีน้ำเสิร์ฟให้ขนมปังเยอะแยะเลยทุกคน จะกินเท่าไหร่ แต่พวกพิมพ์จะชอบเป็นกินขนมปังพีเดนะคะ มันหอมไข่ดีก็เลยพกมาจากบ้านเลยค่ะทุกคนจ๋า ประชมบรรยากาศการทานอาหารกันจ้า
Bak burada da var ha.
อาหารตุรกีก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรยุ่งยากมากมายนะคะ ก็ทานกันง่ายกินกันง่ายที่นี่ค่ะ ขอให้รสชาติไม่เผ็ด คือทานได้แน่นอนนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็มีแค่เกลืออย่างเดียว ไปอยู่ที่ไทยก็สามารถทำให้สามีทานได้สบายเลยค่ะ อันนี้คือเพื่อนเกลอเพื่อนรู้ใจนะคะทุกคนค่ะ ยังไงพิมพ์ก็ขออนุญาตทานอาหารก่อนนะคะ แกงนี้จะคล้ายมัสมั่นไก่นะคะ ซุปอันนี้ก็คือทำจากถั่วเอาไปบดบดบดใส่หอมใหญ่ผัดผัดแล้วก็ปั่นนะคะ ขนมหวานวันนี้นี่เลยค่ะ บักลาวา ขนมหวานขึ้นชื่อของคนตุรกีนะคะ ตอนนี้สามีก็เริ่มลงมือทานแล้วนะคะ อร่อยใหญ่เลยนะคะ ก็เราก็มาอาทิตย์ละครั้งบางทีก็ไม่ได้มาแล้วแต่สะดวกนะคะ ที่มาวันนี้พิมพ์ก็อยากจะมาจับภาพมาให้ท่านผู้ชมให้ FC ได้ดูกันนะคะ ว่าการทานข้าวถือศีลอดของช่วงรอมฎอนมันเป็นอย่างนี้นี่เองจ้า ทานไปเรื่อยๆ พิมพ์ก็เริ่มจะหมดแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อพิมพ์ทานหมดถาดเลยนะคะ พิมพ์ก็คือให้เกียรติเขาไม่อยากทิ้งเศษอาหารนะคะทุกคน อันนี้ก็ตบท้ายด้วยขนมหวานบักลาวานะคะ ขนมขึ้นชื่อขนมของตุรกีนะคะ คือหวานแล้วก็กรอบคล้ายๆพายกรอบ ข้างในก็จะมีเป็นไส้ถั่วนะคะ ทุกคนพิมพ์ชอบมากเลยทานกับ กาแฟตุรกีหรือไม่ก็ชาตุรกีนะคะ ทุกคนค่ะ จากนั้นพอทานเสร็จแล้วนะคะ พิมพ์ก็หยิบขนมปัง1ห่อแล้วก็น้ำ1ขวดนะคะ กลับไปบ้านเพื่อให้น้องซีเจทานเป็นอาหารบุญวันนี้ค่ะ ทานเสร็จสามีบอกอาหารมื้อนี้อร่อยมากเลยนะคะ จากนั้นเราก็ช่วยกันเก็บถาดที่เราใส่อาหารมาไปทิ้งขยะให้เรียบร้อยนะคะ เพราะเราทานฟรีแล้วแล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะทุกคน จากนั้นก็เดินกลับบ้านเพื่อที่จะไปดื่มชาต่อนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้หวังว่าทุกคนจะถูกใจนะคะ พิมพ์ก็เก็บบรรยากาศการทานอาหารถือศีลอดของช่วงรอมฎอนมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ